เทศบาลตำบลจอมทอง แต่เดิมเป็นสุขาภิบาลบ้านหลวง ได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลบ้านหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งชื่อได้ไปพ้องตรงกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลวง จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นเทศบาลตำบลจอมทอง เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เทศบาลตำบลจอมทอง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่ใช้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีตราสัญลักษณ์เป็นรูปโกศทองคำ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอจอมทองและจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลตำบลจอมทองมีนโยบายในการพัฒนาด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านบริหารได้ยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นเรื่องความโปร่งใส เป็นธรรม ประหยัด มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย รวมทั้งประสานงานและสร้างความร่วมมือกับผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มองค์กรต่างๆ ด้านโครงสร้างพื้นฐานได้เน้นเรื่องไฟสว่าง ทางดี มีน้ำดื่มน้ำใช้ ได้มีการก่อสร้างบูรณะ ซ่อมแซม สาธารณูปโภค ปรับปรุงถนน ทางเท้า ทางระบายน้ำให้อยู่ในสภาพที่ดี สะดวกสบาย และยังได้จัดสร้างระบบประปา เพื่อให้ประชาชนมีน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด ราคาประหยัด ด้านเศรษฐกิจได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนปฏิบัติตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง โดยการผลิตปุ๋ยใช้เอง สร้างอาชีพให้กับผู้ว่างงาน ผู้สูงอายุ โดยได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ และสวัสดิการชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ สถานที่สำคัญสำคัญ สร้างสวนสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนได้มีที่พักผ่อนและออกกำลังกาย อีกทั้งยังได้ส่งเสริมให้มีการรักษาและคุ้มครองคุณภาพสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการบำบัดน้ำเสียในลำคลอง ร่องระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงรณรงค์ให้ประชาชนประหยัดพลังงาน เพื่อลดมลภาวะโลกร้อน และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วย ด้านการศึกษา ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอายุ สามถึงห้า ปี ให้ได้มาตรฐานของเทศบาล พร้อมทั้งสนับสนุนทุนการศึกษา อาหารกลางวัน สนับสนุนกิจกรรมเด็กนักเรียน เช่น จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมวันเด็ก จัดเวทีแสดงความสามารถ เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและชุมชน ด้านสังคม วัฒนธรรม ประเพณีและกีฬา ได้ส่งเสริมให้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุ จัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆ ได้มีการจัดตั้งสถานธนานุบาล หรือโรงรับจำนำ เพื่อให้บริการแก่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลจอมทอง และจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาชุมชนขึ้นเป็นประจำ ด้านคุณภาพชีวิต ได้มีการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยจัดฝึกอบรมอาชีพให้กับประชาชน เพื่อสร้างอาชีพในครัวเรือน มีการเฝ้าระวัง ดูแลผู้ประกอบการร้านอาหาร ให้ผลิตอาหารที่สะอาดปลอดภัยมีคุณภาพ เทศบาลตำบลจอมทอง ยังมีศาสนสถานที่เก่าแก่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงในอำเภอจอมทอง คือวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร มีเจดีย์ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระทักษิณโมลีธาตุ หรือส่วนที่เป็นพระเศียรด้านขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีจำนวนหนึ่งองค์ บรรจุไว้ในเจดีย์ ซึ่งจะมีการอัญเชิญออกมาให้ประชาชนได้สักการะและสรงน้ำสองครั้งในทุกปี คือวันที่พระบรมสารีริกธาตุเข้าพรรษาและออกพรรษา เพื่อความเป็นสิริมงคล และส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชนเทศบาลตำบลจอมทองที่มีมายาวนาน เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลจอมทอง เราจะพัฒนาเทศบาลตำบลจอมทอง ด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาระบบสาธารณูปโภค สนับสนุนการศึกษา กีฬาทุกระดับ สร้างพื้นที่เศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต ชุมชนเข้มแข็ง